สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะลองใช้โปรแกรม Canva นะครับ ทำการบันทึกหน้าจอนะครับเผื่อว่า เราจะสอนเด็กแล้วเราต้องการสอน โดยการ สอนเป็นแบบเป็นวิดีโอนะครับขั้นตอนการทำต่างๆ อย่างเช่นการเขียนโปรแกรม 1 2 3 4 นะให้เป็นรูปแบบของวิดีโอนะครับเริ่มเลยครับ ผมเริ่มจากการที่ผมเลือก template ก่อนผมเลือก Presentation นะครับ แล้วก็เลือกมาสักอันหนึ่งครับ ที่เลือกมาเนี่ยเพื่อให้วิดีโอมันได้อัดนะครับ ได้อัดคลิปปุ๊บผมเลือกมาสักอันหนึ่งผมเลือกอันนี้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมไปเลือกตรงนี้ครับ อัปโหลดครับ กดอัปโหลดนะครับแล้วเราก็มาที่บันทึก ตัวคุณเองนะครับบันทึกตัวคุณเอง นะครับ เสร็จละทีนี้เราก็จะเห็นหน้าต่างเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้นะให้เราเลือกอยู่3มันคือกล้องอย่างเดียวเราเห็นไหมครับมันจะมีอย่างเงี้ยจะมีกล้องอย่างเดียว นะครับอันนี้เป็นกล้องและหน้าจอ แล้วตัวนี้เป็นจอภาพผมจะบันทึกตัวนี้นะครับ จะบันทึกตัวนี้คือกล้องและหน้าจอนะครับผมคลิกไป ก็จะมีแท็บให้เลือกนะครับเป็น Chrome Tab Chrome Tab นี่ก็คือจะเป็นหน้าต่าง Chrome ที่เราเปิดทิ้งไว้นะครับในนี้ผมเปิด Canva เปิด Design นะครับเปิด Preview iPhone นะครับแล้วก็ Facebook นะมันก็จะขึ้นมาทั้ง 4 อันนะครับถ้าเป็น Windows นะครับมันก็จะเปิดโปรแกรมที่ค้างเอาไว้ตอนนี้มันเปิด งานนำเสนอเอาไว้นะครับก็คือเปิด Chrome ไว้นั่นแหละนะครับ ผมจะให้ท่านเลือกตัวนี้ครับ Entire Screen นะครับมันจะบันทึกทั้งหน้าจอเลยทั้งหมดเลยนะครับ เหมือน OBS ที่บันทึกทีเดียวหมดเลยทั้งหน้าจอนะครับผมก็เลือกตรงนี้ คลิกนะครับแล้วก็กด แชร์ นะครับกดแชร์นะครับทีนี้ ผมก็จะลองดูละแล้วกดแชร์นะครับท่านก็ต้องกดบันทึก ตรงนี้ด้วยนะครับกดบันทึก ไปด้วยนี่ผมใช้โปรแกรมนี้อัดอยู่แล้วผมก็เลยไม่กดเนาะเพราะผมบันทึกอยู่แล้วนะครับเราลองดูซิว่าถ้า เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาที่จะอธิบายให้นักศึกษาได้ดูได้ฟัง นะครับ จะได้ไหมนี่ผมเปิด Python ขึ้นมานะครับ ก็มาเขียน class person def init self first name last name อะไรขึ้นมานะครับเอาลองรันดู รัน Python ดู ลั่น นะครับ ก็ได้ผลลัพธ์มาตามนี้ สมมติว่าเราได้อธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พักโปรแกรมลงมานะครับ เสร็จแล้วเราก็กด stop sharing นะครับพอกด stop sharing เนี่ยทุกอย่าง มันก็จะจบ เสร็จสิ้นนะครับ ให้ท่านไปที่ตัวนี้ครับ กดบันทึกและออก นะครับ กดบันทึกและออกนะครับ แล้วก็เอาวิดีโอตัวนั้นไปใช้งาน นะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูครับ